สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทานเมนูปิ้งย่างกันนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ได้มาประมาณหนึ่งกิโลสามขีดเนาะก็นำมาหมักนะคะด้วยกระเทียมพริกไทยนะคะตำรวมกันนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีนะคะซอสน้ำมันหอยน้ำตาลเกลือนะคะแม่ก้อยจะหมักประมาณนี้เนาะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็การหมักก็ไม่ได้ตวงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ใส่ๆไปเนาะตามรสมือของเรานะคะ วันนี้จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ ก็จะเป็นแบบจิ้มแจ่วขมนะคะ ทุกคนก็จะทำทั้งสองแบบนะคะสำหรับตัวพ่อเขากินแบบขมของแม่ก้อยจะกินแบบไม่ขมเนาะมีพริกผงชูรสนะคะ มีข้าวคั่วนะคะ ทุกคน มีน้ำตาลนะคะนิดนึงเนาะแล้วก็นะคะตัวนี้จะเป็นอ่าดีที่เขาแถมมานะคะแล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเนาะก็จะมีใส่หอมนะคะ ลงไปด้วยเพิ่ม สีสันเพิ่มรสชาตินะคะ มีผักมีบีบมะนาวนิดนึงนะคะ นี่น้ำจิ้มอร่อยมากๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยเนาะตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบย่างนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเนาะเพื่อที่จะทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ ของแม่ก้อยจะเป็นน้ำจิ้มแบบไม่ขมนะคะ ตัวนี้ก็คือทำใส่จานนะคะ เพราะว่าแม่ก้อยกินตั้งแต่ตอนบ่ายเนาะนี่จะทานคู่กับผักสดก็ได้นะคะ ทุกคนเมนูปิ้งย่างเป็นเมนูที่อร่อยนะคะ ทุกคนเนาะก็ไม่ว่าจะทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็คือเข้ากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบไม่ขมนะคะ ทุกคนราดลงไปแบบนี้เลย จะบอกว่าฟินมากๆค่ะ